สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้วันนี้เราจะมาอัปเดตรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ โดยเว็บไซต์ Volleyballworld ได้เปิดเผยรายชื่อ ยี่สิบห้า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือ VNL ระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยรายชื่อทั้งหมดจะสามารถเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามในแต่ละสัปดาห์ได้ หากมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือต้องการปรับเปลี่ยนแผนในสัปดาห์นั้นๆ รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยลุย VNL สองพันยี่สิบสี่ ประกอบไปด้วย ตำแหน่งเซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ชาวจังหวัดนครพนม อายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ดลพรสินโพ ชาวจังหวัดขอนแก่น อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กนกพรแสงทอง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ณัฐนิชาใจแสน ชาวจังหวัดชัยนาท อายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช อายุ สามสิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จิดาภา นาหัวหนอง ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สุภัตรา ไพโรจน์ ชาวจังหวัดกำแพงเพชร อายุ สามสิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร วารุณีการรำ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร กัญญารัตน์ขุนเมือง ชาวสมุทรสงคราม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร หัตถยาบำรุงสุข ชาวจังหวัดชัยภูมิ อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ทิชากรบุญเลิศ ชาวจังหวัดนนทบุรี อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร วิมลรัตน์ธนพันธ์ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จรัสพรบดาศักดิ์ ชาวจังหวัดนครราชสีมา อายุ สามสิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หัวเสา วิภาวีสีทอง จากจังหวัดเชียงราย อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร วริศลาศรีทาเลิศ จากจังหวัดอำนาจเจริญ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร อายุ สิบแปด ปี ดารินปิ่นสุวรรณ ชาวจังหวัดขอนแก่น อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร สศิภาพร จันทรวิสูตร ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สิริวรรณดีแก้ว ชาวจังหวัดอุดรธานี อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร อัชราพรคงยศ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชัชชุอรโมกศรี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร กติกาแก้วพิน ชาวจังหวัดนครปฐม อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร บีหลัง พิมพิชยากกรำ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ธนชา สุขสด ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร วิรัญยุพาอินจันทร์ จากจังหวัดเชียงราย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ท่านผู้ชมครับ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลาตีสามสามสิบ ตามเวลาประเทศไทย ท่านผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เหมือนเดิม และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานของเรานำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม พบกับทีมงานของเราใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณทุกท่าน สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ